สุขสมฤทัยยามได้มาเจอ ทั้งฉันและเธอเพลอใจรักมัน ความเอื้ออารีที่มีต่อกัน ขอบคุณเจ้างานให้ฉันมาแสดง
เมื่อปลายปีที่แล้วพ่อกำปั่นบ้านแท่นศิลปินแห่งชาติเพลงโคราชนะคะมาเยือนรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะไว้หลายพ่อเพลงคนดังแห่งเมืองย่าโมจริงๆนะคะเพราะว่าโชว์ฝีไม้ลายมือไม่มีตกเทปนั้นผู้ชมชมกันเยอะจริงๆค่ะว่าเพลงเพราะแล้วพ่อกำปั่นนะคะก็ยังดูแข็งแรงเห็นแล้วชื่นใจค่ะว่าเพชรเพลงโคราชท่านนี้ยังมีกำลังสร้างสรรค์งานเพลงอยู่แต่จริงๆแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อกำปั่นเคยผ่าตัดชิ้นเนื้อร้ายในลำไส้นะคะแล้วก็เข้ารับการรักษาคีโมตั้งแต่เดือนมีนาคมจนหายดีเรียกว่าตอนนี้เป็นเวลา สอง ปีพอดีค่ะที่ชนะโรคร้ายแต่ล่าสุดมีสิ่งที่ต้องใส่ใจมากขึ้นนะคะเมื่อพบปัญหาสุขภาพเรื่องใหม่ค่ะโดยแม่กวอโชคชัยนะคะแม่เพลงโคราชคู่ขวัญและเป็นคู่ชีวิตของพ่อกำปั่นบอกว่าพ่อตรวจร่างกายทุกหกเดือนนะคะแล้วก็พบว่าค่าไตสูงเมื่อต้นปีจากนั้นมีอาการเดินเซพูดไม่ค่อยชัดค่ะแล้วก็น้ำท่วมปอดจนต้องเข้า ไอ ซี ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยตอนนั้นต้องใส่สายฟอกเลือดที่คอฉุกเฉินนะคะเพื่อการล้างไตเร่งด่วนตอนนี้ฟอกมาได้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วค่ะทำให้อาการดีขึ้นมากโดยพ่อกำปั่นได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากครอบครัวแล้วก็มีกำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ไปเยี่ยมเยียนนะคะถึงบ้านที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะไทยบันเทิงและรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พ่อกำปั่นกลับมาแข็งแรงร้องเพลงโคราชที่รายการเราอีกครั้งนะคะ